นี่คือ Ford Ranger Sport V6 นะครับ ก็ขับมานะฮะกับพี่มินนะครับ แล้วก็น้องออฟที่สุดนะครับ ก็สนุกมากเลยเพราะว่าตัวรถเนี่ยนะครับ เราได้เครื่อง V6 ใช่ไหมรอบเดินเบาเนี่ยนะครับ เราขับข้ามลำธารเนี่ย มันแบบ walking speed มันไปได้เลยแล้วคุมพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างมันยืดยุบดีนะฮะคือยืดยุบดีบางคนก็แบบ ยืดยุบดีมันดียังไงคือหมายถึงว่า ต้องบอกมันนุ่มนะครับ อาการ rebound ของโช้คเวลาที่มีก้อนหินนะครับสลับกันเนี่ยนะครับมันทำงานได้ดีนะฮะนี่อยากให้ดูมากๆนะครับว่าตัวรถเห็นไหม ดูดิ โอ้โห นี่ตัวสปอร์ตนะครับสเปคเนี่ยจริงๆมันก็ ต่างจากของไทยหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างพวกสเปคบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับช่วงล่างนะครับมันก็น่าจะมีการเปลี่ยนนะครับพวก part number ผมว่าไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเราละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ที่เห็นชัดสุดก็คืออย่างเช่นคอม้าอลูมิเนียมอย่างเงี้ยที่หลายคนถามกันนะครับคือของเขาเนี่ยจะเป็นเกรด XLT นะครับก็อลูมิเนียมแต่บ้านเราไม่ได้ใช่ไหมก็บางคนก็ ลดต้นทุนใช่ไหม แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะครับแต่ทางผู้บริหารเขาก็บอกว่า ทาง product เขาก็บอกว่าตัวรถเนี่ยนะครับก็คือเขาเน้นว่าตลาดนิวซีแลนด์ตลาดออสเตรเลียเนี่ยเน้นในเรื่องของการตกแต่งนะครับในเรื่องของการเอารถไปอัปเกรดใส่อุปกรณ์เพิ่มต้องการรถที่มันแบบให้ตัวได้ดีแล้วก็น้ำหนักเบาแข็งแรงนะครับก็เป็นเรื่องของสเปคที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศนะครับก็เลยแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่วิจารณญาณนะครับว่าจะเชื่ออะไรนะครับแต่ถามว่า V6 ขับดีไหม V6 ทุกเกรดไม่ว่าจะเป็น Ranger Everest ขับดีทุกรุ่นจริงๆนะครับมันพรีเมียมนะฮะนี่ฮะเครื่องยนต์ V6 ใน Ranger Sport นะครับ นี่เราใส่ diff lock มาลองครับลองแบบว่าดูเรื่องการยืดยุบของช่วงล่างนะครับในเส้นทางที่เป็นออฟโรดจริงๆมันยังไม่ได้เป็นออฟโรดหนักแต่จริงๆมันลื่นนะครับ คือเช้าๆเนี่ยวันนี้เนี่ยฝนตกแล้วเป็นละอองแต่ละอองเนี่ยเปียกนะ นี่ลื่นเลย ต้องแบบ คุมคันเร่งคุมเบรกช่วย โอ้แล้วตรงนี้มัน ลำธารแล้วไง ไปนะ
เดี๋ยวเบิร์ดลงไปจ่อรอพี่เลย
ได้
จ่อล้อหน้า
นี่ลงได้เนี่ยอันนี้ ลงได้นะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ นี่ต้องกันรถถลายหน่อย มันจะไปโดนหินเอา โอ้แต่รถมันนุ่มมาก รถมันนุ่มมาก นี่ ลุยไหมออฟนี่ผมอยู่กับน้องออฟจากที่สุดรีวิว นี่ขอบคุณมาก เก็บภาพให้ รอคุณพรหมินก่อน
เมื่อกี้ล้อลอยไปข้างหนึ่งไง
เออต้องค่อยๆขยโยกเมื่อกี้
เห็นไหม เมื่อวานน่ะ
กลัวแม่งแบบว่า
จำไม่ได้ว่า วันก่อนจำไม่ได้แค่ว่าพี่จำหินก้อนนั้นได้แต่ไม่รู้ว่าเราเข้าข้างหรือเราตรงไป คือเรามาจากข้างนู้น
ใช่
เราขวางแล้วเราเลี้ยวก่อนถึงหินหรือหลังหิน
จริงๆเอาชัวร์ต้องเดินไปดูแต่ผมว่าไปเนี่ยได้ถ้าจะเอาแบบแค่ไปตรงนี้นะเอาหลังหินน่ะชัวร์สุด
โอเคไป นี่ชัวร์สุดต้องไอ้เหี้ยนี่ขึ้นทางนี้แต่แม่งน่าจะลื่น
นี่ เพราะกลัวมันเป็นแอ่งไง
อ๋อนี่ที่อีกขาหนึ่งต้องทางนี้
นี่ลื่นนะเนี่ย
ไปทางนู้นลื่นนะโอ้ยอย่างนี้น่าจะไหลนะโอ้ยเหลือเฟือ
เหลือครับจริงๆโอ้ยตื้นตรงเนี้ย แต่เราไม่เห็นไงเราไม่ใช่คนพื้นที่
ก็
ว่าแต่น้ำใสมาก นะครับ นี่ขับรถพาคุณพรหมิน ลุยน้ำ นุ่มนะ
นุ่มมาก
เออเนี่ยดูดิเราไม่แบบใช้ เติมคันเร่งนิดเดียวเองแล้วปล่อยมันค่อยๆเคลื่อนไปไม่ต้องไปเติมอะไรเยอะละมันก็ จึ๊บจึ๊บออฟนั่งข้างหลังเป็นไง
คือเครื่องยนต์นะนุ่มอันนี้เครื่อง V6 ใช่ไหม
V6 ครับพี่
ข้างหลังไม่ดีดเลยครับ
เนี่ยไม่ต้องไปเติม
เนี่ยถือกล้องไปด้วยสบาย
จริงๆไม่ใช่เครื่องอย่างเดียวพี่เบิร์ต บอกเลย ช่วงล่างของเขากับเราไม่เหมือนกัน กระดองเหมือนกันแต่ช่วงล่างตัวส่งออกเหมือนกันครับก็เรียกว่า
ครับ ทางไหนทางไหนดีพี่
ของส่งออกเนี่ย ของส่งออกดีกว่าเยอะ
เนี่ย
คือเขานุ่มนิ่งนะฮะแต่รถเขาขายแพงกว่านะแพงกว่านิดนึงแพงกว่านิดนึง
อ้าวเราถึงตรงนี้แล้ว เราข้ามนี่นะ แต่วันนี้น้ำน้อยกว่า วันแรกนะ น้ำมันต่ำกว่า มาครับ ขยโยกไปนะ ช้าๆ นี่ครับปล่อย walking speed นี่คือ ไม่ตกใจเลย ไปได้ง่ายมาก เดี๋ยวพี่มินต้องลองแล้วพี่ นี่คุณผู้ชม ลุยกันไปเลย เป็นไง พาคุณผู้ชมนะครับมาขับรถลุยน้ำกับ Ford Ranger V6 นะฮะดีเซลด้วย ตอนนี้คุณพรหมินจาก Drive Auto Block นะครับ ขับลุยน้ำไป ในลำธารของจริงนะครับที่ประเทศ นิวซีแลนด์เมืองควีนแลนด์นะครับ อยู่ในช่วงแบบใกล้ๆกับ ควีนทาวน์นะฮะนี่ฮะ ดู โอ้บรรยากาศดีมาก โอ้โหโอ้โห ปีแล้วปีแล้วขยมช่วยขยมช่วยไปขยมช่วยไป เป็นไง โหลื่นมาก คนเดียวเลยเป็นไง ไอ <laughs> นั่งก่อน มันลื่น รองเท้าแบบว่า รองเท้าแบบ ไอ้กระบะมันเปียกด้วย ดูครับมันลื่นฮะ แล้วเรามาจอดอยู่นี่ดูเป็นไง บรรยากาศดีมากนะครับ เครื่องยนต์ V6 ดีเซลนะครับเทอร์โบลูกเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าการเร่งนะครับการคุมคันเร่งในช่วงรอบต่ำเนี่ยดีนะครับแล้วก็เวลาที่รถเนี่ยลอยตัวไปแล้วเนี่ยนะครับแตะคันเร่งนิดเดียวเนี่ยรถเนี่ยสามารถที่จะแซงได้ง่ายแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออัตราความประหยัดนะครับผมเคยขับในเอเวอเรสต์ที่น้ำหนักตัวรถเนี่ยเยอะกว่า10 กิโลเมตรต่อลิตรขับประมาณสัก80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย10 กิโลเมตรต่อลิตรในถนนไฮเวย์ซึ่งเท่ากับว่ามันประหยัดไม่ต่างจากตัว 3.2 ลิตรที่เป็น5สูบเดิมแต่ตัวนี้เป็น V6 นะครับ6สูบ V นะฮะ อันนี้คือเป็นเกรด สปอร์ตของเขานะครับล้อเหมือนเรานะครับแต่อันนี้คือได้ยาง all terrain มานะครับของ Goodyear Wrangler นะครับ Territory อันนี้เป็น all terrain แต่ลายมันไม่สวยดอกไม่สวยแต่ว่า พูดถึงว่า มันมีแบบยาง all terrain นะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบลุยได้นะครับอันนี้รถเดิมๆถ้าออสเตรเลียเขาเอาไปแต่งนะครับ เขาลุยได้มากกว่านี้อีกแต่ที่เขาติดตั้งมาให้เลยคือ Trailer Sway นะครับตัวลากจูงนี่อันนี้คือเป็นอุปกรณ์มาจากโรงงานบ้านเราเนี่ยไม่ได้เนาะ บ้านเราเนี่ยไปติดหูลากเฉยๆแล้วจะลากเลยเราบอกว่าเรามีโหมดลากจูงมาจากโหมดที่เรากดไม่มีนะครับเราต้องไปติดตั้งระบบเพิ่มเติมเป็นซอฟต์แวร์เป็นอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับมันมีแค่ ไอคอนซอฟต์แวร์มาเท่านั้นเองนะครับ